สวัสดีค่ะชาวราศีมีนทุกๆท่านในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทายดวงในเดือนกรกฎาคมกันนะคะ ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปปลาคู่นะคะ เรามาเปิดไพ่ทาโร่กันก่อนดีกว่านะคะ ตัวตนของท่านก็จะได้ไพ่ที่ เขาเรียกว่าเป็นไพ่ยอดเยี่ยมนะพิเศษนะคะ ก็คือไพ่ Judgment ทั้งสองใบนะ Judgment นี่ก็คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การแบบว่าพลิกจากสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เอ่อเขาจะหมายไพ่นี้เขาจะหมายถึงแบบคล้ายๆกับ วิบากนะ แต่ว่าเป็นวิบากที่ดีนะคะ ก็คือผลบุญที่เราทำไปนะคะ มา มาให้ผลก่อนนะคะ สิ่งที่ดีๆก็จะมาหาเราก่อนนะคะ โดยเฉพาะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ คล้ายๆกับเป็นวันพิพากษานะ หรือว่าการที่ว่ามีอะไรคลุมเครือนะคะ ท่านก็จะได้รู้ผล ได้เร็วขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้นะ ถ้าเราแบบอยากเร่งให้ดวงมันแบบ ไม่ไม่ให้ไม่มีอะไรมาต้านได้นะคะ ก็คือการทำบุญนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับว่าทุ่มเงินนะคะ ไม่ใช่สายเปย์อย่างนั้นนะคะ ก็คือว่าให้เน้นไปทางอันดับแรกก็คือความ เอ่อพลังบวกนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราคิดในในแง่ดีนะคะ มันก็ยิ่งทำให้สิ่งที่ดีๆเนี่ยเข้ามาไวขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ผล และใบสุดท้ายนะคะ ก็คือมาส่งเสริมไพ่ตัวตนของท่านก็คือไพ่ The World นะคะ The World ก็คือแบบพลังจักรวาลนะ ประมาณว่าคนดีผีคุ้มมันนะ ทำอะไร ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนี่ยในช่วงระยะเวลานี้นะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับพวกงานต่างประเทศนะ มีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งที่ดีๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนต้องเจอแรงแรงกดดันเยอะๆมากนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าจะเราคิดจะ ตอบโต้ไปในทางที่ไม่ดีนะคะ มันก็จะจะอาจจะมาขัดแข้งขัดขาสิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามานะคะ เราก็ พยายามทำสิ่งที่ดีๆเข้าไว้นะคะ ช่วงเวลานี้ แต่ดวงมันดีมากๆนะคะ ได้ไพ่คู่นี้นะคะ แล้วข้างๆก็ยังมีไพ่ Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ เป็นเกี่ยวกับความรักความสำเร็จ เป็นคนที่ ให้นะคะ ก็แต่ก็มันก็มีไพ่คล้ายๆกับไพ่ลังเลพอสมควรนะคะ เป็นลักษณะที่ว่าเราอาจจะวิตกกังวลในบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีไพ่ The Moon นะคะ เป็นความวิตกกังวล และตัว Queen of Cups นี่บางทีเกี่ยวกับความรักก็คืออาจจะหมายถึงเรายังไม่ค่อยแน่ใจในสิ่งที่ทำเท่าไหร่นะคะ หรือบางทีเกี่ยวกับทางด้านการงานในพวกนี้เราก็อาจจะไม่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ สำหรับมีรายได้นะคะ รายได้ของเราก็อาจจะมีรายได้หลายทางนะคะ มี อาจจะมีสิ่งที่เราลงทุนไปที่เล่าให้ฟังก็จะเริ่มแบบ เอ่อออกมาเป็นเงินเป็นอะไรให้นะคะ แล้วก็มี Page of Pentacle นะคะ เป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ก็จะมีเงินทองนะ พวกนี้มันจะหมายถึงลาภลอยนะคะ แล้วก็มาจากทางไหนก็ มาจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นบริวารของเรานำโชคมาให้เราด้วยนะคะ เอออันนี้ก็ ต้องสรุปว่าเป็นคนที่โชคดีมากนะคะ ในเดือนนี้นะคะ แต่ ทางด้านความรู้สึกอ่อนไหวก็อาจจะมีอยู่นะ มีความวิตกกังวลอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ อ่ามี เรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ การตัดสินใจนะคะ เกี่ยวทางด้านความรักนะคะ เอ่อแล้วก็มีไพ่เอ่อ Wheel of Fortune เข้ามานะคะ เกี่ยวกับกงล้อของโชคชะตานะ อยู่ในตำแหน่งของ เอ่อกัมมะนะคะ คล้ายๆกับว่าจะมี เอ่อโชคลาภเกี่ยวกับพวกมรดก พวกที่ดิน พวกอะไรพวกนี้นะ พวกทองคำ เอ่อการเช่าซื้อนะคะ การขายบ้านขายที่ดินนะคะ รวมถึงโอกาสก้าวหน้าใหม่ๆเข้ามานะคะ ตำแหน่งของโชคลาภได้ไพ่เดอะซันด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งรวมถึงเอ่อ อาชีพใหม่ๆนะคะ มีไพ่เกี่ยวกับมีไพ่มีไพ่พระสังฆราชนะคะแบบไพ่แบบ Hierophant นะก็คือเกี่ยวกับธรรมชาติหรือว่าการพัฒนาจิตใจนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเอ่อ Devil นะคะ Devil เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่ง Devil ก็เป็นราหูนะเป็นตำแหน่งของเอ่ออุปสรรคนะคะ ก็ เออถ้าถ้า มันอยู่ในช่วงตำแหน่งที่ดีก็จริงอยู่นะ แต่ขอให้เราแบบมีสติมากนิดนึงนะคะตัว Devil นี่บางทีอาจจะเป็น เป็นผู้ร้ายนะ มาทำให้แบบว่าเออเราจะได้โชค เราจะคิดสิ่งที่ดีๆ แล้วอาจจะแบบ เอ่อมาขัดแข้งขัดขาในตัว Devil มันอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคก็คือความลุ่มหลงมัวเมานะคะ บางทีความไม่มีสตินะคะ การเชื่อคนง่ายอะไรพวกนี้นะคะ แต่โชคดีที่ว่ามันก็อยู่ใกล้ๆกับไพ่พระสังฆราชอะไรอย่างเนี้ยนะคะ ก็คือการธรรมชาติแล้วก็การแบบ ทำเหมือนกับว่าถ้าเราได้ไปไหว้พระหรือว่ามีสติมากขึ้นน่ะ ไม่ ไม่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ มันก็จะทำให้เราอยู่ใน comfort zone คล้ายๆว่าอยู่ใน safe zone น่ะในสิ่งในในสถานที่ที่มันปลอดภัยสำหรับเรานะคะ ไปไหว้พระดีที่สุดนะคะมันจะได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เราเปิดไพ่เนี่ยเราอธิษฐานขอให้แบบเออช่วยบอกบอกวิธีการแก้ไขด้วยนะ ก็ถ้าเกิดมันมีไพ่พวกนามธรรมเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็สามารถจะทายได้ชัดมากขึ้นว่าเราควรจะไปไหว้พระหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่บางทีก็ไม่ไม่เห็นนะแต่รู้สึกว่าไพ่ชุดนี้เปิดมาเขาก็จะบอกว่าเออมัน ให้เราแบบพึ่ง พึ่งสติให้มากขึ้นนะคะ เออแล้วก็อาจจะมีเรื่องนี้อาจจะมีเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะ การมีการโยกย้ายสถานที่เรียนนะคะ การเดินทางนะคะ มีไพ่เดอะฟูเกิดขึ้นมานะคะ อาจจะวุ่นวายอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ บุตรบริวารนะคะ รวมถึงคนรักด้วยนะคะ แล้วก็ มี Empress นะคะ การที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มีโชคลาภเข้ามา คือคล้ายๆมีเรื่องที่เราต้องคิดมากมายพอสมควรนะคะ มันมาพร้อมกับตำแหน่งที่จะว่า จะโชคดีนะ ก็จะมี อะไรมาให้เราจุกจิกนะคะ มีทั้งด้านการเสียเงิน แล้วก็การเป็นภาระที่ว่าเราอดไม่ได้ที่จะคอยช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ก็ก็อาจจะต้องใช้สติมากขึ้นนะคะหรือว่าจะใช้จ่ายเงินทองอะไรหรือว่าลงทุนอะไรก็ อาจจะต้อง คล้ายๆกับว่าคิดให้เยอะๆหน่อยนะคะ ในตำแหน่งของ งานเริ่มการเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะมันก็มีโอกาสนะพวกงานต่างประเทศงานโซเชียลอะไรพวกนี้นะคะแต่ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะสำหรับการเริ่มต้นนะคะเป็นไพ่ Emperor นะ Emperor ก็คือคนที่มีความมั่นใจคนที่เป็นคนเก่งอะนะแต่ก็ คำว่าจักรพรรดิก็คือมักจะต้องทำด้วยตัวเองเป็นเป็นส่วนใหญ่นะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะทำให้เหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ ไอ้ตัว Emperor นี่เขาหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยเนาะคนที่ มีความรักต่างกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ เดี๋ยวนี้สำหรับบางคนที่ชอบที่จะแบบไปเข้าวัดเข้าวาแล้วก็มีโอกาสที่จะไปเข้าวัดเข้าวานะคะทางด้านสุขภาพก็ให้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าตำแหน่งของ High Priestess เนี่ยนะมันก็มันหมายถึงการดูแลสุขภาพการตรวจสุขภาพนะคะตำแหน่งโชคลาภดีนะคะมีโชคลาภจะเข้ามานะคะมีการเลื่อนตำแหน่ง เรื่องความรักนี่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆที่ถูกใจนะคะ ก็จัดว่าเป็นไพ่ที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะคือเหมือนกับว่าตัวเราอ่ะเป็นคนที่ดีนะคะพร้อมที่จะฝ่าฟันอะไรแต่ว่าอุปสรรคอาจจะมาเยอะมากหน่อยนะคะ เรามาเปิดไพ่อันนี้คือไพ่ทาโร่ทั่วๆไปเรามาเปิดไพ่ออราเคิลสักหนึ่งใบดีกว่านะคะเผื่อจะมีอะไรดีๆนะคะก็เปิดมาได้เป็นเบอร์เจ็ดนะเจ็ดก็คือดาวเสาร์ก็ความอาจจะเหนื่อยเหน็ดเหนื่อย มากเป็นพิเศษนะคะ keyword เขาก็คือ to the sea นะเป็นรูป ผู้หญิงที่อยู่ในเรือนะคะความหมายของเขาก็คือประมาณว่าเราก็ไม่ต้องไปต่อต้านอะไรกับมันมากมายนะคะทั้งปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราต้องแก้ไขแล้วก็ กลืนไปนะคะประมาณว่าเนียนไปกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ ต้องตามกระแสนั้นไปนะคะแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะคะเรามีหน้าที่แค่คัดท้ายเรือนะคะก็คือให้มันเป็นไปตามที่ว่าเราต้องการให้เป็นไปในแง่ไหนนะคะก็คือจริงๆคนเราก็ จะทำอะไรก็จะต้องทำให้เราได้รับผลประโยชน์ให้มากที่สุดแล้วก็คิดถึงผลประโยชน์ของเรามากที่สุดนะคะ แล้วเราค่อยคิดถึงอย่างอื่นนะคะไม่ต้องไปแบบ เอ่อ ทุ่มเทหรือว่าดิ้นรนจะเปลี่ยนอะไรมากมายนะคะบางทีกระแสน้ำมันเชี่ยวเราก็ต้องไหลตามนั้นนะคะแล้วก็มองวิกฤตให้เป็นโอกาสนะถึงจังหวะไหนที่ว่าเราควรจะแบบหยิบฉวยแล้วก็จะทำตอนนั้นนะคะเขาก็ ตัวไพ่นี่เขาก็จะมีประมาณนั้นนะนะ คือมีหน้าที่ตามกระแสแต่ว่าเราก็ยังควบคุมให้เขาอยู่ในเกณฑ์ ไปในทิศทางของจุดมุ่งหมายของเรานะคะเราไม่คล้ายๆกับว่าเราไม่หลงกลเราไม่ เล่นไปตามเกมที่คนอื่นทำอ่ะเราเล่นไปตามกระแสแล้วก็โดยมีตัวเราเนี่ยเป็นตัวคัดท้ายเรือนะคะ ก็โอเคนะคะก็เหมือนกับตัวชีวิตของท่านนะคะที่ว่าดวงนี้ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรดีๆเป็นจังหวะของคนที่โชคดีนะคะแต่ก็อาจจะมีปัญหา มาให้เราวุ่นวายใจบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้เนาะมีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้นะคะ ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ